ท่าบริหารที่หนึ่ง ท่าไหว้สวัสดี หรือท่ารำละคร ท่าที่หนึ่ง ให้ยืนเท้าขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ด ให้พนมมือประสานบริเวณกลางหน้าอก ให้มือพนมประสานกันแน่น และให้ข้อมืองอตั้งฉากกับแขน กดแน่นพอสมควร มือทั้งสองอยู่ห่างหน้าอกเล็กน้อย หายใจเข้าช้าๆ ท่าที่สอง ประสานนิ้วมือสองข้าง ท่าที่สาม ดันมือทั้งสองลงล่างไปตรง ไปตรงจนข้อศอกตรงทั้งสองข้าง หายใจเข้าช้าๆ ท่าที่สี่กับที่ห้าเป็นท่าต่อเนื่องกันนะคะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ โดยไม่งอข้อศอกให้สูงที่สุด มองตามมือ พร้อมหายใจเข้าช้าๆ ให้เต็มปอด ท่าที่หก แยกมือสองข้างออกจากกัน ให้ข้อมือแอนออก เก้าสิบ องศา คล้ายท่ารำละคร ผายมือทั้งสองไปด้านหลังเท่าที่จะทำได้ พร้อมหายใจออกช้าๆ ท่าที่เจ็ด ลดแขนลงมาจนแนบกับลำตัวโดยไม่งอข้อศอก ท่าบริหารที่สอง ท่าโม่แป้ง ท่าที่หนึ่ง กำมือทั้งสองตั้งตรงข้างหน้า คล้ายจับท่อนไม้ที่ตั้งฉากกับพื้น ข้อมือทั้งสองแอนออกเล็กน้อย ยกมือสูงระดับไหล่ มือทั้งสองห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือ หายใจเข้าช้าๆ ท่าที่สอง ดันมือทั้งสองไปข้างหน้าตรงๆ หายใจออกช้าๆ ท่าที่สาม เมื่อสุดแขน ก็แยกมือทั้งสองออกจากกันเหมือนเปิดม่าน ข้อศอกตึง หายใจเข้าช้าๆ ท่าที่สี่ เมื่ออ้าแขนออกจากกัน ให้งอข้อศอกดึงกลับไปข้างหลัง พยายามให้ท่อนแขนอยู่ในระดับหัวไหล่ ตอนดึงกลับ ดึงกลับช้าๆ หายใจออกช้าๆ ท่าที่ห้า ให้มือและแขนกลับมาท่าเริ่มต้นใหม่ ท่าบริหารที่สาม ท่าถอดเสื้อ ท่าที่หนึ่ง กำมือทั้งสอง ยกแขน งอข้อศอกเก้าสิบองศา ให้แขนทั้งสองข้างขนานกัน และอยู่ระดับเดียวกันบริเวณหน้าอก อย่าให้แขนซ้อนกัน จะยกข้างไหนไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้นะคะ ท่าที่สอง ยกแขนสองข้างช้าๆ ขึ้นเหนือศีรษะ ให้แขนสองข้างอยู่ในระดับเดียวกัน อย่าให้แขนซ้อนกัน หรือแยกออกจากกัน ให้แขนอยู่ระดับเดียวกันจนถึงกลางศีรษะ หายใจเข้าช้าๆ ท่าที่สาม ชูแขนให้สูง โดยให้แขนแนบหู หลังมือประกบกัน ท่าที่สี่ กระดกข้อมือขึ้น แบมือที่กำออก แอ่นมือ เก้าสิบ องศา เหมือนท่ารำละคร ท่าที่ห้า วาดแขนทั้งสองไปข้างหลัง เหมือนท่าที่หนึ่ง แต่ปลายนิ้วชี้ลงพื้น หายใจออกช้าๆ ท่าบริหารที่สี่ ท่าหมุนแขนหรือกันเชียง ท่าที่หนึ่ง ยืนตรง ปล่อยแขนข้างลำตัวตามปกติ ให้ฝ่ามือไปด้านหลัง ท่าที่สอง ยกแขนขึ้นทีละข้าง อาจจะยกแขนข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ท่าที่สาม ยกแขนไปข้างหน้าชูขึ้นเหนือศีรษะ และหมุนกลับมาด้านหลัง ยกแขนหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แบบท่ากันเชียงว่ายน้ำ หายใจเข้าช้าๆเมื่อยกแขนขึ้น หายใจออกช้าๆเมื่อยกแขนลง เมื่อหมุนครบ แขนกลับมาข้างตัว ฝ่ามือจะหันไปด้านหน้า พลิกฝ่ามือกลับก่อนจะยกต่อ ท่าบริหารที่ห้า ท่าปล่อยพลัง ท่าที่หนึ่ง ยืนตรง ปล่อยแขนและมือไว้ข้างตัว ท่าที่สอง ยกมือเหยียดไปข้างหน้าพร้อมกันทั้งสองข้าง โดยให้ฝ่ามือคว่ำลง ท่าที่สาม ยกแขนขึ้นไปเหนือศีรษะตรงๆ หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ เหยียดแขนให้สุด ข้อศอกตรง ฝ่ามือจะแบไปด้านหน้า หายใจเข้าช้าๆ ท่าที่สี่ งอข้อศอกออกด้านข้าง ให้ฝ่ามือเลื่อนลงมาตรงๆ เหมือนลูกกระจกลงมาถึงระดับไหล่ ท่าที่ห้า ดันฝ่ามือทั้งสองข้างไปข้างหน้าแรงๆ พร้อมหายใจเข้าออกแรงๆ เป็นการปล่อยพลัง